ล่วง เอาเล่นเอาเล่น ตายเยอะตายเยอะ
ตีไม้ตีหน่อยไม้ตีหน่อย
ดูใครก่อนดีวะ
เฮ้ยหัวพี่ขอ
ล่วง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 
พลังปืน
ล้มล้มล้ม
จังหวะนี้ยังไง
ครับเจอแล้วครับ
ยิงแล้วยิงแล้ว
หน้าสอนอเลยฮะคาดว่าเดี๋ยวพี่เบิ้มจะมาสลายการชุมนุม
เหมือนรถบัมอ่ะ
แต่โอเวอร์อาร์มสองเยอะเนาะ
มีตัวหลุดมีตัวหลุดเฮ้ยเฮ้ยมีหลุดลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เขาต้องชนรถตัวปืนไหมคุณจะบอกให้
อ๋อ Syndicate รถพัง Syndicate รถพัง
เฮ้ยลงแล้ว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 หมดแล้ว
ดูใครดีก่อนวะเนี่ย
ไปเอาหัวแล้วอ่ะ หัวแล้วอ่ะ
โอเคตีกันแล้วตีกันแล้ว
หัวแล้วอ่ะเอาแล้วเพื่อนเอาเพื่อน
Syndicate รถเดียวเรียบร้อย
เอ้าวิ่งไปโดนขี้
ตรงนี้ตรงนี้เล่นเล่นทีละคนตรงนี้
โอ้โหโดนขี้
ไปมาไปมาไปมา
ไม่เข้าครับจังหวะยังไงไม่เข้า
ล่วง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  เอาเล่นเอาเล่น ตายเยอะตายเยอะ
ตีไม้ตีหน่อยไม้ตีหน่อย
ดูใครก่อนดีวะ
เฮ้ยหัวพี่ขอ
ล่วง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 
พลังปืน
ล้มล้มล้ม
ไปโทษโทษ ปั๊มเพนปั๊มเพนแล้วหนึ่งปั๊มเพนแล้ว
มาตลอดมาตลอดมาตำรวจมาปล่อย จบได้จบจบได้จบพอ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 คลิป
โอเคไปไปแล้ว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 
ออกจากพื้นที่
ออกจากพื้นที่
หมดเลยค่ะ ออกจากพื้นที่เวลาไม่ห้าม
ผมนะห้าม
เพื่อนค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนค่ะ ห้ามเพื่อน
วิ่งขึ้นรถแล้วครับวิ่งขึ้นรถแล้ววิ่งขึ้นรถแล้วโอเคครับโอเคครับ
ตำรวจตำรวจ
เฮ้ยรถรถรถผมอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะชาลีชาลีเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนโอเคโอเคโอเค
ด้วยเก็บด้วย ออกจากพื้นที่เลยครับวิ่งไปเลย
อุ้มไม่ได้ว่ะ อุ้มไม่ได้ว่ะ ห้ามอุ้มเพื่อนนะคะห้ามอุ้มเพื่อนนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะออกจากพื้นที่เลยนะ มันหน่วงเอ้ยมันมันหน่วงเว้ยเขาเลยขึ้นรถไม่ได้
ของเท่ากันได้จังหวัดนี้
ถูก
มีปืนอ่ะโอ้โหหนูว่าตัวหนอก
ไม่แต่เมื่อกี้ Syndicate ไม่ค่อยปั๊มเลยผมเห็น
ไม่แล้วสองตัวแรกตายฟรีด้วย
ใช่ฟรีฟรี
มันมันฟรีเกินแบบไม่ยอมวิ่ง เขาบวกก่อนก่อนเลย
อีกคู่หนึ่งอะหวดกันยัง
โมเลนเจอหรือยัง ฮัลโหล ใครดูโมเลนกับเชิ้ตดำอยู่บ้าง เพราะว่าหน่วงแล้วเว้ยในวอลไม่ตอบเลย